ช่วงที่ 2 ครับของคิวทอง OnTv โดยปตทและการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับช่วงนี้ครับเราเป็นช่วงที่ คุยกับทางกูรู
ครับ
ของวงการสนุกเกอร์เมืองไทยคุณศักดารัตนสุบรรณหรือคิวทองนั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้นะครับก็คงจะมาให้พูดถึงเรื่องของต๋องศิษย์ฉ่อยนะครับถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเดี๋ยวเราไปตามกันว่าข่าวดีนั้นเป็นข่าวเรื่องอะไรกันนะครับ
นะฮะ ครับ ครับผมในช่วงของเล่าขานตำนานคิวครับ เล่าขานตำนานคิว สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย เอาละครับในช่วงนี้นะครับคุณศักดารัตนสุบรรณนะครับอุปนายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยอยู่ในสายกับเราแล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีคุณบีคุณจุ้ย
ครับสวัสดีครับพี่ดาครับมาเสียง
ครับผม
อ่า
สดใสนะครับพี่ นะครับ
อ่า
ก็วันนี้คงจะให้พี่ดาพูดถึงข่าวดีของวงการสนุกเกอร์เมืองไทยอีกหนึ่งข่าวครับเกี่ยวกับไทยทอร์นาโดต๋องศิษย์ฉ่อยนั่นเองนะครับ ซึ่งได้ข่าวว่าได้รับสิทธิ์
ครับ ฮะ
wild card นะครับเล่นสนุกเกอร์อีกครั้งหนึ่ง
ไวการ์ดครับ
ครับ คืออย่างนี้เมื่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ต๋อง ซึ่งรู้แน่นอนแล้วว่าตกจาก อาชีพ
ครับ
ก็มาหาคุณสินธุ เพื่อที่จะขอให้คุณสินธุเนี่ยช่วยเจรจาขอ wild card ไปแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ทางคุณสินธุก็ รับปากว่าจะพยายามแต่ว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะ
ครับ
wild card ตอนนี้ มีแต่คนจ้องที่อยากจะไป ดังนั้นเนี่ยสมาคมสนุกโลกจึง จัดระบบขึ้นมาใหม่หมดคือไม่ให้ใครเลย wild card
ครับ
ต้องผ่านการคัดเลือกมาอย่างเดียว นะ
อืม
แต่ทีนี้ ทางคุณสินธุก็เข้าถูกทางไปเข้าทางเจสันเฟอร์กูสันเป็นประธานฝ่าย
อืม
จัดการแข่งขัน
ผู้เล่น ครับ
ครับ
ถ้าหากไปเข้าทางฝ่ายประธานสิทธิประโยชน์ไอ้แบร์รี่เฮิร์นอันนี้ต้องโดนฆ่าใต้โต๊ะแน่
เรียบร้อยแน่
อ่า
ในการขอ wild card
ครับ
ครับ
เพราะว่าแบร์รี่เฮิร์นนี่พูดอะไรก็เป็นผลประโยชน์หมด
ตังฮะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเจสันเฟอร์กูสัน ที่มีความผูกพันกับคุณสินธุมานานเนี่ย
ครับ
ก็เลยรับปากที่ว่า จะพยายามให้ต๋องเนี่ยเข้ากลับมาเล่นใหม่
ครับ
โดยวิธีการ ให้เป็น wild card เป็น waiting list ไว้ก่อน คือเขาบอกว่า
อืม
เป็นตัวสำรองเนี่ยมีด้วยกัน3คน
ครับ
ครับ
เบอร์1คือสตีฟเดวิสซึ่งหลุดพร้อมกับต๋อง
อืม ครับผม
แล้วก็2อดีตแชมป์โลก7สมัยสตีเฟนเฮนดรี
ครับ
อืมครับ
ที่กำลังจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
แต่ว่าการกลับมาของเฮนดรีเนี่ยมันจะต้องมี ตำแหน่งต้องมีอันดับถึงจะเข้ามาเล่นอาชีพได้
ครับ
หนทางที่เฮนดรีจะเข้ามาได้ก็คือต้องให้เล่น wild card ไปก่อนแล้วไปไต่เต้าเอาจาก2ปี
อืม ครับ
ทำให้ได้ต่ำกว่า64 ถึงจะ
อืม
อืม
ติดอันดับโลก
ครับ
ปรากฏว่าให้2คนเนี่ยเป็นเบอร์1เบอร์2แล้วก็ใส่ชื่อต๋องเข้าไปเป็นลำดับที่
ครับ ครับ
3จากการแข่งขันอาชีพ11รายการในฤดูกาลข้างหน้าเนี่ย ถ้าหากว่าใน128คนเนี่ย
อืม
มีใครมาแข่งพบ เบอร์1สตีฟก็ลงได้เบอร์ 2เป็นเฮนรี่แล้วก็เบอร์3ก็เป็นต๋อง
ครับ อืม
แต่อย่างไรก็ตามทางเจสันเฟอร์กูสันยืนยันเลยว่า waiting list เนี่ยได้เล่นทั้งหมด เพราะว่ามันมาก็ไม่ครบหรอก
ครับ
อืม
ไอคนที่ได้สิทธิ์แข่งอาชีพเนี่ยบางรายการก็มาบางรายการก็ไม่มา
ครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่าให้ต๋องเนี่ย ลงสมัครทุกรายการไปก่อน
ครับ
อืมครับ
นะลงสมัครทุกรายการไปก่อนถ้าหากว่า รายการไหนคน มาไม่พร้อมต๋องก็ลงได้เลย
ครับ
แต่ค่าสมัครเนี่ยปกติแล้วเขาจะ
อืม
ไม่คืนให้สมัครแล้วถ้าไม่เล่นเขาก็ยึดเลย
อืม
ครับ
ครับ
แต่กรณีของต๋องเนี่ยเขาก็ให้โอกาสถ้าเราสมัครแล้วเราไม่ได้เล่นเขาก็จะคืนเงินค่าสมัครให้ภายหลัง
อืม โอ้
อืมนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่
ดูแลดีมาก
แสดงว่าคุณสินธุนี่เข้าถูกทางฮะ
เป็น เรื่องที่ดี เข้าถูกทางถ้า
เอออย่างนี้ถือว่าได้
<laughs> ครับ
เข้าทาง
ประโยชน์ฮะ
ไบรี่เฮิร์นเสร็จเลย
เรียบร้อยครับเป็นลมครับ
ครับ
เจ้านั้นมันอะไรก็เป็นธุรกิจไปหมด
ครับมา
ใช่ใช่
ก็เป็นนั้นว่าต๋องนั้นก็จะได้แข่งในฤดูกาลนี้โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่20เดือนนี้เลยนะ
ครับ
รายการแรกเนี่ย ไปแข่งที่จีนเนี่ยแต่คัดที่อังกฤษเนี่ยเริ่มปลายเดือนนี้เลย
ครับ ครับผม
แล้วนักกีฬาทุกคนของเราต้องไปคัดด้วย ที
อืม
อืม
่เล่นอาชีพเนี่ยตอนนี้ก็
ครับ
ครับ
เพิ่มต๋องมาก็เป็น5คน
ดีเลยครับ
นะ ทีนี้ต๋องเนี่ยก็ต้องพยายามทำให้ได้อะเพราะว่าโอกาสของเขา
ครับ
สุดท้ายแล้วล่ะ
อืม
ครับ
คือคุณสิทธุมองอย่างนี้ว่า เอนโดตี้ก็ดีอารันแม็กมานัสก็ดีอายุนั้นไล่กับต๋องเท่ากันเลย
ครับ
แต่ว่าเขายังเล่นได้ ยังมี ไปถึงรอบ8คนได้อย่างอารันแม็กมานัสเนี่ยเคนรอบ16เขาก็มองว่าถ้าต๋องเนี่ยมีความตั้งใจดีๆมีซ้อมดีๆมีโค้ชดีเนี่ยอาจจะกลับมาใหม่ได้
ครับ อืม ครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นความหวังของสมาคม
ครับและในส่วนของที่พี่ดาเคยพูดไว้เรื่องของหมอจิตวิทยาตกลงว่ามีใครไปแนะนำหรือเป็นใครเนี่ยครับว่า
ครับ
จะให้ใครมาเป็นหมอทางด้านจิตวิทยาให้กับทางต๋อง
เป็นอะไรนะคุณจุ้ยเป็นอะไรนะ
คือทางฝ่ายจิตวิทยาครับที่ทางสมาคมจะหาให้ต๋อง
อ๋อ เรื่องจิตวิทยาคือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มองจิตวิทยามองเป็นโค้ชก่อน โค้ชที่อังกฤษที่จะดูแลนักกีฬาไทยเหรอเนี่ย
ครับ
คุณสินธุจะลงทุนจ้างโค้ชอังกฤษเนี่ย ให้ช่วยติวให้นักกีฬาไทยในระหว่างที่แข่งขัน ranking อยู่ที่โน่น
อืมครับ
อืม
อันนี้จะได้ประโยชน์กว่าเพราะจิตวิทยาของเราบางทีก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่
ครับ
ครับ
แต่ว่าโค้ชเนี่ยสำคัญนะเขามอง
โค้ชที่เป็นคนอังกฤษเลยใช่ไหมครับ
เนี่ยพูดถึงจิตวิทยายังมี
ฮะ
เรื่องควันหลงจากชิงแชมป์โลกที่
อ๋อ
รอนนี่ไปแพ้ให้กับมาร์คเซบี้
ครับ ครับ
18-14 เนี่ย
อืม
มีเสียงร่ำลือว่า จะอาจจะมีการล้มคิว
อืม
มีคนถามมาเยอะแยะเลยเนี่ยทั้งที่ผมก็ถามมาตั้งหลายสิบรายผมก็บอกว่า มันไม่น่าเป็นไปได้นะ ที่จะมีการ ล้มคิวเพราะว่ารอนนี่เนี่ยถ้าจะสะเพร่าก็คือการสไตล์ของเขาเล่นเร็ว
อืม
แล้วก็ไม่ระวัง
ครับ
ครับ
นะอีกอย่างหนึ่งเซลเนี่ยมันก็เล่นจิตวิทยาเล่นรู้ว่ารอนนี่เนี่ยเป็นนักสนุกเกอร์ที่
คือ ดึงเกมช้า
ใช้ สมองเร็วแทงเร็วอะไรเร็ว
ครับ
ครับ
เดินให้ช้ามันทำให้สงครามประสาท
อืม ครับ
อืม
คือยังตบแดงแล้วต้องกินดังแทนที่เขาจะก้มลงไปแทงเลย เซลวี่จะเดินผ่านโต๊ะหนึ่งรอบแล้วค่อยมาดูเหลี่ยมแล้วค่อยแทงอันนี้เนี่ยเป็นจุดที่ทำให้จะสังเกตใครที่ ชมการถ่ายทอดสดอยู่จะเห็นว่ารอนนี่เนี่ยมันนั่งก้มหน้าตลอดเลย
อืมครับ
เพราะว่าอึดอัดมองแล้วอึดอัดเนี่ย
ใช่
ครับ
อันนี้ก็มีส่วนที่จะทำให้รอนนี่นั้น
อืม
ผิดฟอร์มได้แต่ถ้าถามว่าล้มไหมผมดูยังไงว่ามันล้มยาก
ครับ อืมครับ
อืม
ล้มยากเพราะอะไรเพราะหนึ่ง รางวัลที่ได้จากการชนะเลิศหนเนี่ย16,500,000และประการที่สองถ้าหากมีการล้มเนี่ย คนจะต้องมุ่งไปแทงที่เซลบี้เนี่ย
อืม
มหาศาลแทงเยอะมาก
ใช่ครับ
ครับ
แล้วคนที่จะแทงเนี่ยก็ต้องเป็นฝ่ายของรอนนี่
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ครับ
ทีนี้ถ้า ไอ้หน้าเสือมันฟ้องหน้าเสือมันผิดมีคนแทงมากเนี่ย ไอ้ทางโต๊ะพนันก็ต้องสมาคม
อืม
ใช่ครับ
สอบสวนเหมือนกรณีของไอ้สตีเฟนลี
ซิเฟลีนะฮะไม่คุ้มครับ
ครับ
แต่
ถ้าจะล้มผมว่าไม่คุ้ม <laughs> ครับผมแล้วฮะครับ
มันก็ยากอ่ะคือล้มเนี่ยล้มยากดูแล้วมันไม่มีใครที่จะไปจ้างหรอก
ครับ อืม
ถ้าจ้างเนี่ยโหมันจะจ้างเป็นเงินเท่าไหร่ 100 ล้าน
ใช่ครับ
<laughs> ครับ
มันจะ
ไม่คุ้มแน่นอนนะครับ
อ่าครับ
มันลำบากมันเป็นไปไม่ได้ผมก็บอกหลายคนบอกว่า คงไม่ล้มหรอกเพราะมือระดับนี้แล้วชื่อเสียงเขาสำคัญกว่า
ครับ อืม ใช่ครับ
อ่านะครับ
แต่ว่ารอนนี่มันก็แทงผิดฟอร์มไปเยอะ
อ่า ใช่ครับโดนจิตวิทยาครับปีเตอร์เอฟดอน2นะฮะ
ครับผม อ่า
<laughs> ครับวันนี้ขอบคุณคุณศักดาครับผม
ใช่ ครับครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
สวัสดี
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผมก็เป็นข่าวดีจริงๆนะฮะที่เจมส์วัฒนาของเราได้กลับไปสู่คิวโลกอีกครั้ง
อ่ะนะครับ
ครับพักสักครู่ครับช่วงหน้าเดี๋ยวมาเจอกับอาจารย์ต่ายครับ
ก็ ครับ
ถ้าไม่มีพลังงาน พวกเราจะอยู่ยังไง
ใช่ ใช้พลังงานเยอะที่สุดอ่ะ ก็ขี่ม้าเอาครับ
ผมจะไปอยู่ดวงจันทร์
โอ้ยเครียด ประหยัดประหยัดกันหน่อยจะได้มีไว้ใช้นานๆ แค่นี้แหละ จบ
ปัญหาพลังงานต้องไม่เป็นภาระของคนรุ่นต่อไป ร่วมสร้างจิตสำนึกใหม่ ใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า ตั้งแต่วันนี้
ใช่ ทุกคนล้วนเกิดมาไม่ได้เพียบพร้อม ไม่ได้เก่ง ไม่ได้สมบูรณ์แบบมาแต่กำเนิด เพียงแค่มีฝัน ความตั้งใจ บวกกับการฝึกซ้อม เราพร้อมจะผลักดันให้ทุกความฝันนั้นเป็นจริง การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย